บอกเลยว่าคันนี้เอาไปตัวจบเลยเอาไปใช้งานนี่สบายๆตกดูดินะก็อย่างว่านะครับผมนะนี่เราก็ยังอยู่ในช่วงเดือนเจ็ดเข้าจากหน้าฝนก็เริ่มตกทุกวันเลยนะครับผมนะเราก็ทำคลิปกันข้างนอกไม่ได้เราก็นั่งอยู่ในรถนี่แหละแอบฝนตกแล้วก็รีวิวกันแบบ real ๆนะแต่ขอวนก่อนรอบหนึ่งอยากลองหน่อยเพราะยังไม่เคยขับ Space Wagon เลยส่วนนี้ ตั้งแต่ทำงานมาผมยังไม่เคยขับ Space Wagon เลยนี่สารภาพนี่ feel ขับดูอย่างนี้เลยนะมันบ้านตัวรถก็จะแอบยาวนิดนึงตั้งแต่เป็นทรง wagon เรียกว่า save cost ได้สุดๆแล้วสำหรับใครที่เอาไปใช้จริงๆนะครับผมนะไม่ได้เอาไปโชว์เนาะมันโชว์ใครไม่ได้แล้วมาเข้าตัวรถกันก่อนดีกว่ามาดูว่าคันนี้มันคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับลูกค้าสิ่งแรกที่ลูกค้าจะได้จากคันนี้เลยนะอันดับแรกคือลูกค้าได้ไมล์แท้ที่แสนสี่รถปี สองพันสิบเอ็ด ลูกค้าคำนวณดูนะรถปี สองพันสิบเอ็ด แต่ไมล์แท้ๆอยู่แค่แสนสี่น้อยๆและคุณได้แก๊ส แอล พี จี ที่เจ้าของเก่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทำให้คุณประหยัด save cost ค่าน้ำมันในแต่ละเดือนไปได้เยอะมากตกเฉลี่ยแล้วกิโลละหนึ่งบาทและคันนี้ยังผ่อนเบาๆผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองกับค่าตัวเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Space Wagon คันนี้นะครับผมนะปี สองพันสิบเอ็ด ถามว่าปีเก่าไหมตามอายุครับลูกค้านะเพราะว่ารุ่นนี้มันก็เป็นอยู่ในช่วงในช่วงปีช่วงนั้นนะเนาะส่วนคันนี้เจ้าของเก่าเขาติดมาให้อีกก็คือเป็นจอ Android นะครับลูกค้านะสามารถใช้งานได้ครับลูกค้าสตรงเสถียรเรียบร้อยแล้วก็มีกล้องมองหลังชัดเจนครับเนาะส่วนแอร์เป็นระบบออโต้นะแล้วก็ถามว่าเย็นไหมเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะตอนนี้ผมเริ่มหนาวแล้วด้วยก็นี้ก็ปรับอุณหภูมิลงมาแทบจะยี่สิบห้าองศาอยู่แล้วนะครับผมนะเกียร์ออโต้ออโต้คอนโซลกลางทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าตรงนี้ก็มีที่เก็บของเก็บของเล็กๆน้อยๆเนาะสภาพโดยรวมใหม่ว่ะแล้วที่ผมชอบของเขามากเลยก็คือตำแหน่งวางที่พักแขนครับมันเป็น feel แบบว่าสมมติถ้าลูกค้าขับทางไกลขับไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่เมื่อยนะมันเหมือนเรานั่งโซฟาขับเล่นเกมอ่ะแต่ก็ต้องระวังนะว่าอาจจะพาง่วงอาจจะพาให้ง่วงนะครับผมนะแล้วมีอะไรอีกสิข้างหน้าก็เป็นมีแอร์บงแอร์แบ็กเก็บเอกสารนะครับผมนะแบ่งโซนข้างบนข้างล่างเรียบร้อยแล้วนี้มีช่องสายให้เสียบก็เป็นตัว ยู เอส บี เบาะซ้ายขวาคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะครับผมลูกค้าตามอายุการใช้งานต้องย้ำจริงๆว่าตามอายุการใช้งานกับรถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด แต่ถามว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมเบาะเขาพรีเมียมจริงเพราะว่าสมัยยุคนั้นนะไอ้ตัวแรกคือตัวท็อปสุดในรุ่นละเบาะยังแน่นๆกระชับอยู่เลยแล้วคันนี้ได้พรมรอบคันเลยนะครับลูกค้าตรงรุ่นเข้ารูปเลยนะเจ้าของเก่าเขาใส่ใจเรื่องความสะอาดก็ค่อนข้างมีอายุนิดนึงแต่ยังไม่แก่นะแต่แค่หัวขาวแล้วแต่ยังไม่แก่ขอโทษกับพี่แซวเล่นข้างในก็มีช่องเก็บของเก็บของเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะแบบวางเศษลงเศษเหรียญนะครับผมวางโทรศัพท์โทรศัพท์ได้เช่นกันเนื่องจากเป็นรถครอบครัวนะพื้นที่ใช้สอยเขาเลยแบบว่าจัดวางเป็นสัดส่วนดีมากรวมไปถึงนี่วางโทรศัพท์ตรงนี้ก็ได้ลูกค้าเวลาขับรถขับรถเราก็มีที่แก้วน้ำสองใบนะครับแยกให้คุณภรรยาให้เราแล้วลูกก็นั่งหลังเลยถูกไหมแต่ถ้าไม่ใช้ลูกค้านี่เอาลงได้ถ้าคุณมีลูกเด็กเล็กแดงสามารถเป็นทางเดินได้เลยไปกระเบาะหลังลูกค้าออกใช่ไหมลูกเราเดินไปเดินมาได้นะครับผมนะแต่อันตรายไม่ควรไม่ควรแต่แค่บอกว่ามันเดินได้เฉยๆนะและอย่างหนึ่งที่ผมชอบวิสัยทัศน์ในการขับขี่เนื่องจากเป็นเป็นรถ Space อ่าเป็นตัว wagon นะรถหน้าจะยาวนิดนึงปัญหาของรถ wagon คือหน้ายาวไอ้พวกรถหน้ายาวจะมีปัญหาคือตรงมุมอับตรงนี้ครับลูกค้าเวลาเราเข้าโค้งเข้าโค้งมันจะทำให้อึดอัดมันทึบแล้วมันเป็นมุมอับสายตาแต่อันนี้เขาแก้มาด้วยการมีกระจกหูช้างนะทำให้มันแจ๊ดอะนึกออกไหมเวลาขับแจ๊ดอะมันจะสบายตากว่าคันอื่นๆคือแม่งรู้สึกโปร่งนะคันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะผมอันนี้ผมอธิบายตาม feeling ที่ผมรู้สึกเลยนะผมไม่นั่งมานั่งอวยนะว่ามันดีไม่ดีสิ่งที่ผมไม่ชอบคันนี้ก็คืออะไรรู้ไหมหน้าตามันก็ไม่ได้วัยรุ่นอ่ะผมยังวัยรุ่นอยู่ไงหลอกหลอกลองนั่งเบาะหลังกันหน่อยดีกว่าไปมาต่อในส่วนแถวสองกันบ้างนะครับลูกค้า ถามว่านั่งสบายไหมไอตัวเบาะหน้าเนี่ยมันเลยเสาบีไปแล้วนะแต่เข่าผมยังไม่ติดเลยเห็นไหมมันสามารถนั่งเหยียดตัวได้แล้ว legroom ก็สบายสบายไม่ต้องกลัวร้อนด้วยแถมแอร์เป่าอยู่ที่ศีรษะนี่เห็นไหมทุกที่นั่งนะครับผมนะสามตอนมีครบเลยและปรับแรงลมได้สามระดับ control กดจากตรงนี้เลยนะครับผมนะแล้วมีมีจอให้ดูด้วยนะผมวันนี้เป็นจอเดิมนั่นแหละป้ายแดงเลยนะครับผมนะแสบตาจังเลยไฟนะอืมคนยิ่งนอนน้อยๆอยู่คันนี้บอกเลยไม่มีความเมารถแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากระจกอ่ะมันเป็นวิสัยทัศน์ตอนยาวครับลูกค้านะบอกเลยว่าสบายสบายและคันนี้สิ่งที่อำนวยความสะดวกเบาะเบาะหลังคืออะไรรู้ไหมเบาะคนฝั่งเนี้ยไม่สามารถนั่งเหยียดขาเรียกว่านอนนอนราบไปได้เลยนะครับทำให้ดูแล้วกันขออภัยนะลูกค้าสมมติถ้าผมเป็นคนนั่งแถวนี้นะขอโทษนะครับเฮ้ยมันเป็น feel นี้จริงๆเลยเว้ยมันเป็น feel นี้จริงๆเหมือนแม่งออกแบบมาแบบอย่างเงี้ยอ่ะลูกค้าดูมานี่ก็ได้อ่ะมาดูขอขอขอนี้หน่อยนี่ตรงการ์ตูนมันเป็นแบบนั่ง feel นี้จริงๆเลยเว้ยบอกแล้วว่าแม่งเหมาะกันเป็นรถครอบครัวมากเอาง่ายๆดีกว่าหรือว่าถ้าคุณเป็นรถคุณเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณนั่งปุ๊บเนี่ยลูกนอนเหยียดขานั่งเล่นโทรศัพท์สบายนะบอกเลยว่ามันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคันนี้แล้วแถมผ่อนเดือนละสี่พันกว่าบาทและมันใช้งานได้จริง save cost ไปอีก save cost กว่าอีโคคาร์บางคันอีกนะผมไม่ได้เบียดเบียนใครนะแต่ผมพูดความจริงนะเพราะคันนี้มันเป็นติดแก๊ส แอล พี จี มาโอเคนะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็จุของได้เยอะไหมมาดูด้านหลังกันต่อด้านหลังครับลูกค้าคันนี้ได้มาเซ็นเซอร์ครับผมนะมีเซ็นเซอร์หลังมีกล้องหลังพร้อมนะครับผมนะเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่เนื่องจากเป็นรถทรง wagon หรือว่า เอส ยู วี นั่นเองนะจ๊ะมันก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งสามแถวเบาะพับเรียบได้อันนี้คือปรับพับพับเรียบไปแล้วในกรณีที่แถวสามไม่มีคนนั่งถูกไหมแต่ถ้ายังจุของไม่พอไอ้นี่ก็สามารถพับลงไปได้อีกนะก็เรียกว่าถ้าเวลาคนโค้งขนของอ่ะมันดีกว่ากระบะคือหนึ่งเลยคุณไม่ต้องมานั่งพันโคงพันของใช่ไหมมันไม่ต้องกลัวของเปียกแล้วคันนี้ลูกค้าดูความเดิมเขาสิไม่เคยมีชนไหนมีความน็อตยังไม่เคยขยายเลยน็อตไม่เคยไขเลยนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาผมกระดุมรอบคันอีกสวยๆคันนี้เขาได้ไปคุ้มค่าแน่นอนย้ำนะครับผมนะว่าผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาทคุณไปได้ถึงเจ็ดคนดีกว่าคุณไปนั่งพวกออกรถปีใหม่ๆคันหนึ่งเป็นล้านผ่อนเดือนหนึ่งหมื่นสองหมื่นเก็บเงินไว้ไอ้ลูกกินข้าวดีกว่าอ่ะพูดตรงๆนะตามเนื้อเรื่องนะไม่พูดไม่ไม่ไม่ลำเยอะไม่ลำเยอะนะคันนี้จะส่งลงแม็กให้เรียบร้อยด้วยนะเดี๋ยวดูยางให้ยางมาในซีรีส์ติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ยอันนี้ยางปียี่สิบสามนะลูกค้าลูกค้าได้ยางปีใหม่เลยนะครับนะได้ยางปีใหม่เลยยางปียี่สิบสามไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มแล้วนะหน้าตาเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ด้วยไฟหน้าฮาโลเจนตัดหมอกมีครบเซนเซอร์หน้าก็มีจบเลยเดือนละ สี่พัน กว่าบาทนะกับ Space Wagon ปีสิบเอ็ดครับลูกค้าค่าตัวที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัวท็อปด้วยนะครับลูกค้าติดแก๊สให้เรียบร้อยสองระบบ แอล พี จี นะแล้วก็ตัวแก๊สเนี่ยผมจะบอกว่าตรวจเช็คทุกปีนะเช็คได้เลยครับผมบอกเลยว่าคันนี้เอาไปตัวจบเลยเอาไปใช้งานนี่สบายๆนะไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะแต่ถ้าต้องการดูคันจริงก็เข้ามาได้เลยนะครับผมที่ดรีมคาร์เนาะเพราะว่าคันนี้มายังไงก็จบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้อยๆคันจะเจอสภาพจบๆอย่างนี้นะเขาฝากไว้ด้วยแล้วกันนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ